สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel กันในเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยว่าเราจะมารีวิวสำหรับค้อนฮ่าวเทียนกันดีกว่า ซึ่งผมก็ต้องมารีวิวกันในเซิร์ฟไต้หวันนะเพราะว่าภาพมันคมชัดมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเล่นบนคอมได้นะฮะเห็นไหมซึ่งถ้าใครอยากโหลดเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถกดเข้าไปกันได้เลยละกันนะครับภาพสวยเพราะว่ามันอยู่ใน พี ซี ด้วยนะฮะนี่นะครับประมาณนี้เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาดูเกี่ยวกับค้อนถังซานเหมือนเดิมนะผมก็ไม่มีอะไรมากมายก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมก็คือการที่พามาดูสี่ทักษะนี้นะฮะที่หนึ่งถึงสองและสามและสี่นะครับรวมถึงก็จะดูทั้งหมดสองสายนะผมเพราะว่าเกมนี้มันจะมีวงแหวนที่ใส่ได้ทั้งหมดสองสายนะครับผมเหมือนเดิมครับอาจจะไม่รีวิวเรื่อง skill ต่างๆว่าทำอะไรได้บ้างนะผมแต่เราแค่จะมาดูพวกเกี่ยวกับเรื่อง skill ซะมากกว่าเนาะซึ่งถ้ามีคนถามหรือว่าค้อนฮ่าวเทียนเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับผมอันนี้ผมต้องพูดตามตรงว่าผมก็จำไม่ได้นะถ้าพูดตามตรงเลยแต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณเลเวลหกสิบนะครับผมที่จะมีค้อนฮ่าวเทียนมาให้เราเล่นนะฮะอันนี้ก็เป็นการคาดเดาของผมละกันนะผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยละกันนะครับอันนี้เป็นการโจมตีธรรมดากันก่อนเอ้ายังไม่มีมอนเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมหามอนแป๊บนึงนะฮะโอเคผมนี่ครับผมตีธรรมดาประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมฟาดฟาดนี่ประมาณนี้นะผมสำหรับค้อนฮ่าวเทียนนะฮะโอเคเราเปิดมุมสูงให้ดูดีกว่าท่าเดินก็โคตรเท่ดูดิดูท่าเดินครับทุกคนขอถือค้อนก่อนแล้วกันนะฮะขออย่าไปฟาดใส่ตรงข้ามก่อนฟาดเสร็จปั๊บแล้วถือค้อนวิ่งครับดูดินี่นุกฮาโตริ <laughs> นี่ผมชอบท่าวิ่งมากเลยอะโคตรเท่ดูดิโอ้โหท่าวิ่งอย่างเฟี้ยวนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นวงเล็กๆครับผมขยับได้ไม่ไกลเพราะว่ามันเป็นการเอาค้อนลงมาทุบนั่นเองประมาณนี้เลยนะครับผมฮาคิราชันแค่โดนก็ตายแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องปล่อยนะครับผมเขาจะมีออร่าออกมาให้เป็นการทำ damage ด้วยนะครับออร่าตรงนี้นะเห็นไหมแค่เดินผ่านก็ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวดูครับผมถ้าผมทำให้เดินผ่านนะครับเนี่ยแค่เดินผ่านก็ตายแล้วนะฮะฮาคิราชันครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจิตเทพซิงหลัวใช่ไหมอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วประมาณนี้เลยละกันในผมแค่เดินผ่านก็ตายแล้วก็จะมี skill ที่สองครับผมเป็นการเล็งเป้าหมายแล้วก็พุ่งไปชาร์จนะผมแล้วก็จะมีเขตซิงหลัวอีกแล้วแค่เดินผ่านก็ตายเห็นไหมฮะเห็นไหมครับแค่เดินผ่านก็ตายโอเคครับตายหมดตายหมดโอ้โหประมาณนี้แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยเป็นการ buff ให้กับตัวเองครับนี่เป็นการ buff ครับแล้วก็จะมีเขตซิงหลัวอีกแล้วเห็นไหมฮะซึ่ง buff นี้ก็เป็น buff ที่ดีมากๆนะครับผมทำ damage ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในการที่ช่วยให้ตัวเองกันตายได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีโล่นั่นเองนะจ๊ะต่อไป skill ที่สี่ครับผมเป็นการชาร์จค้อนครับผมแล้วก็เขวี้ยงลงมาฮะโอ้โหอลังการมากๆและทุก skill ที่ใช้นะครับผมมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องจิตเทพด้วยนะครับโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ลืมกดอัดครับขอโทษด้วย โอเคครับเดี๋ยวขอให้ดู skill ที่สี่ใหม่ละกัน เป็นการชาร์จค้อนนะครับผมแล้วก็ขว้างลงมาอารมณ์คล้ายๆกับกระบี่ปู่เฉินซินเลยนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายที่หนึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นสายที่สองกันบ้างดีกว่าว่าค้อนฮ่าวเทียนจะสวยแค่ไหนละกัน มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับสายที่สองนะครับผมเห็นไหมโอเคครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจาก skill ที่หนึ่งกันก่อน skill ที่หนึ่งโอ้วงใหญ่อยู่นะฮะวงใหญ่อยู่ครับแล้วก็กระโดดลงไปทุบที่หน้าครับผมแล้วก็ตายไปนะผมสร้างขีดมีลาวาด้วยนะครับแล้วก็จะมีเทเทพซิงโดอีกแล้วนะครับผมโอเครอบๆนะผมแค่เดินผ่านก็ตายนะฮะทำ damage ได้เรื่อยๆเลยและ skill ที่สองครับผมเป็นแนวตรงอีกแล้วอารมณ์คล้ายๆกระบี่ปู่เฉินซินนะครับเราทำการปล่อยไปเลยครับเอ้ยปล่อยค้อนไป แล้วก็กลับมาเหมือนบูมเมอแรงนี่โคตรเท่โอ้โหบูมเมอแรงของค้อนนะครับผมอันนี้คือตามอนิเมะเลยหรือเปล่าที่ปล่อยค้อนไปเดี๋ยวขออีกสักรอบแล้วกันนะเรา cooldown แป๊บนึงมาแล้วครับผมเป็นการปล่อยค้อนไปแล้วเราก็วิ่งหนีค้อนครับวิ่งหนีค้อนครับวิ่งหนีค้อนโอเคไม่กลับมา <laughs> นึกว่าจะกลับมาถึงตัวนะครับผมไม่ถึงวะ นึกว่าจะทำอะไรสนุกสนุกได้ซะละต่อไป skill ที่สามครับผมก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเองอารมณ์เดียวกับวงแหวนเมื่อกี้เลยนะฮะกดไปเลยครับปึ้มปึ้มปึ้มแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับผมมันสามารถกดได้อีกทีนึงนะซึ่งกดอีกทีนึงจะเป็นการทำ damage นั่นเองนะครับผมสำหรับ skill ที่สามนะโอเคก็เป็นสามารถใช้ได้สองทีนั่นเองนะครับผมสำหรับวงแหวนที่สามนะครับต่อไป skill ที่สี่เนี่ยผมเป็นลูกข่างของค้อนครับผมเป็นการอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะค้อนสะบั้นอะไรสักอย่างสามหมื่นสามแสนอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็หมุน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 ไปเลยครับผมเป็นบาคุกันชูดครับถ้าอยู่ตรงนี้เราไม่สามารถกระโดดได้นะครับผมอ่าถ้าเราใช้ skill นี้อยู่ไม่สามารถกระโดดได้โอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าใครเวียนหัวสามารถข้ามได้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ก็เริ่มแล้วกดไปเลยหมุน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 เห็นไหมครับมันก็จะหมุน skill ได้เลยนะฮะอันนี้สำหรับผมถือว่าดีมากๆเลยนะ skill นี้เป็น damage หมู่ที่แรงมากๆนะครับผมผมเลยใช้งานจริงอยู่นะครับผมโอเคครับประมาณนี้เลยละกันสำหรับค้อนฮ่าวเทียนนะครับซึ่งเรื่องกระดูกวิญญาณผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครจะดูก็เดี๋ยวเปิดให้ดู top เซิร์ฟสักคนสองคนละกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้ที่หนึ่งของเราก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องค้อนซะด้วยสินี่ครับผมสำหรับเรื่องวงแหวนที่เขาใช้งานเรื่องตัวละครนะครับผมเรื่องการ์ดแล้วก็เรื่องกระดูกนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยละกันนะฮะอีกสักคนละกันนะฮะกระดูกวิญญาณก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคซึ่งถ้าใครอยากไปดูคลิปเต็มก็สามารถกดไปดูคลิปเต็มกันได้ละกันนะครับผมผมก็จะมีบอกหมดแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องกระดูกวิญญาณของทุกสายอาชีพเลยนะครับผมโอเคซึ่งถ้าใครอยากดูอะไรเกี่ยวกับในเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟไต้หวันอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะฮะผมก็จะมาจัดทำให้อีกละกันนะครับผมเป็นการใช้พลังก็หมุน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 โอเคครับผมทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะฮะก่อนที่เพื่อนๆจะมึนหัวกัน และเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ
ไป มีอะไรบอกมาผมพร้อมที่จะทำถ้าผมรู้ว่าตัวผมนั้นมันกัง ไม่สนรอคุณเป็นเดือนหรือเป็นวันรู้ไว้ว่าทำให้คุณได้ทุกอย่างมากมายในวันนั้นคุณนั้นดูสดใสเหมือนกับตะวันเป็นแสงสว่างครับคล้ายกับพระจันทร์ไม่รู้คือเรื่องผมรู้ว่ามันยอมรับการตัดสินใจของคุณไม่ว่ายังไงก็ตาม
ฉันตอนนี้ไม่คิดรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยในทุกวันฉันคิดถึงแต่เธอขอให้เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกๆอย่า
อนาคตไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้ประกบเธอมันไม่ง่ายที่ลืมคนที่รักวันสองวันผมทำไม่ได้พยายามฝืนใจต่อไปใจคุณก็คงไม่พลาดเหมือนคนที่ใช่คุณบอกไม่จำเป็นต้องพาใจยามแต่ผมยังเสือกใฝ่หามุกหวานตลกมาจีบคุณอยู่คุณเป็นเจ้าหญิงผมเป็นชายอัปลักษณ์เป็นแค่ตัวประกอบชีวิตด้วยแต่ครับในวันที่เราทั้งสองต้องไปถึงเข้าความสัมพันธ์ต้องปรับระยะตอนคุณบอกเลิกชีวิตดูใกล้จะพังตรวจเช็คสัมปชัญญะอีกสักครั้งเหมือนกรรมการมาสั่นละครั้งตัวผมใกล้ชนะไม่รู้คุณอยู่กับใครดูแลตัวเองดีๆสนะ
ง ตอนนี้ไม่คิดรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลย
ผมแค่อยากให้มีโอกาสได้บ้างถ้ามีครั้งสองให้มาต่อยให้หน้าคิดถึงแค่เพียงแค่มองที่ภาพตอนไม่มีเธอคิดถึงเป็นบ้าภายนอกฉันทำเป็นซ่าแต่ภายในใจฉันยังไม่กล้าเพราะเรื่องเก่าทำเธอเกลียดไม่กล้าเดินเฉียดผมผิดไปแล้วที่พลาดตอนนี้พี่สบายแล้วน้องไม่กลับไปคิดถึงน้องหรอก
นี้ไม่คิดรักใครเพราะใจ ฉันนั้ น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยใน ทุกวันฉันคิดถึ
แต่สุดท้ายภาพใน
งแต่เธอ
หัวมันยังจำคำที่น้องบอกถ้าลืมเขาได้เมื่อไหร่จะกลับไปถ้าไม่ใช่คนนี้ไม่กลับใจยังปักหมุดชายเอาไว้หวังว่าสักวันน้องจะตอบกลับมา
ขอให้เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกๆอย่าง